สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดบ้านของผมเนื่องจากว่าอยู่หลังนี้มาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วยังไม่เคยทำคลิปเปิดบ้านก็เดี๋ยววันนี้พาเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าไป ประตูนี่จะเป็นประตูคีย์การ์ดนะครับ หรือไม่ก็ใส่รหัสเอาก็ได้
โอเค
เข้ามาในบ้านห้องแรกเลย ก็จะเป็นห้องคอมนะครับ นี่เป็นห้องคอม หรือห้องที่ผมใช้ไว้เขียนอินวอยซ์ทำงานแล้วก็ อ่านวิดีโอตัดต่ออะไรพวกนี้ จะรกๆหน่อยนะ <laughs> จะแบบเรียวๆ ไม่ได้เก็บบ้านไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะ ก็นี่ก็จะเป็นห้องคอมนะ จริงๆบ้านหลังนี้มี 5 ห้องนอนนะครับ แต่ว่าอยู่กัน 3 คนใช่ไหม ก็เลยทำห้องพวกนี้เป็นห้องคอมห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้กันไปแทนนะ แล้วก็จะเหลือห้องหนึ่งไว้เป็นห้องรับแขกเอาไว้ให้แบบใครมาก็มานอนได้ ห้องแรกนี่ก็จะเป็นมุมห้องคอมนะครับ ห้องถัดไป ห้องนี้ก็จะเป็น กาลาดนะครับ หรือว่าโรงรถ นี่ โรงรถจะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า พวกผมเป็นช่างสีเนาะ <laughs> เนี่ยดูดิ ถังสีเต็มเลย อุปกรณ์ การทำงาน ที่วิ่งออกกำลังกายก็มี แล้วก็พวก เสียมพวกจอบอะไรพวกนี้ เอาไว้ทำสวนหลังบ้านนะ ขออภัยในความรกๆหน่อยนะฮะ <laughs> เป็นคนง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามกลาดนี่ก็จะเป็นห้องน้ำของผม เป็นห้องน้ำชั้นล่าง จะเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่หรอก นี่ อาบน้ำได้ ข้างห้องอาบน้ำนี่ก็จะเป็นห้องนอนของผมครับ นี่ อยู่คนเดียว ห้องเบิ่มเลย <laughs> ครับเป็นห้องนอนชั้นล่าง ข้างนอกก็จะเป็นสวน ที่ห้องนอนใหญ่เงี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วที่นิวซีแลนด์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่นิวซีแลนด์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะซื้อบ้านแล้วก็จะ เขาเรียกว่าอะไร flatmate อ่ะ คือเขาจะปล่อยให้คนมาเช่า หรือว่าที่ฝั่งอเมริกาจะเรียกว่า roommate อะไรอย่างงี้นะ แต่ที่นิวซีแลนด์จะเรียกว่า flatmate ก็นั่นแหละ ที่นิวซีแลนด์ส่วนมากซื้อบ้านแล้วเจ้าของบ้านจะผ่อนไม่ไหว คือค่าครองชีพค่าผ่อนบ้านที่นิวซีแลนด์มันแพงมากๆ จนทำให้ซื้อบ้านแล้วก็จะมีหลายห้องนอนแบบ อย่างเช่น 3-4 ห้องนอนเนี้ย ห้องนอนที่ 4 ไม่ได้ใช้เขาก็จะปล่อยเช่า คือให้คนอื่นมาเช่าอยู่นะครับ อาจจะเป็นคนที่รู้จักก็ได้หรือไม่รู้จักก็ได้ ก็แล้วแต่เจ้าของบ้าน มันก็เลยจะมีห้องนอนใหญ่ๆอย่างเงี้ย เป็นบางห้องเอาไว้ปล่อยเช่า แล้วมีห้องน้ำข้างล่างอย่างเงี้ย คือเขาจะได้เข้าออกห้องน้ำได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยสร้างบ้านที่มันหลายห้องนอนสมัยเนี้ยที่นิวซีแลนด์ เพื่อจะได้ปล่อยเช่าได้ จะได้มาช่วยแบ่งเบา ค่าใช้จ่ายการผ่อนบ้านของเจ้าของบ้านนะครับ อาจจะฟังดูแปลกๆสำหรับคนไทยนะครับ เพราะว่าที่ไทยส่วนมากซื้อบ้านก็ไม่ปล่อยให้ใครเช่านะครับก็อยู่ในครอบครัวของตัวเอง แต่ว่าที่นี่ที่นิวซีแลนด์ครับ คือเข้าไปใน Facebook หรือไปใน Trade Me อะไรเงี้ยเขาจะประกาศหา flatmate เรื่อยๆคือจะมีหลายหลังแหละที่ประกาศหา flatmate มาเราขึ้นไปชั้น 2 ดีกว่า ตรง hallway นี้ก็มีหน้าต่าง จริงๆว่าจะใส่ผ้าม่านแต่ก็ไม่เป็นไรรับแสงดีกว่า นี่ห้องรับแขกจะอยู่ชั้น 2 นะครับ บ้านนี้เป็นบ้าน 3 ชั้น ก็เหมือนเดิมครับขออภัยในความรกๆนะครับ <laughs> ฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นห้องรับแขกนี่ มีโซฟา มีทีวี ตรงนี้ก็จะเป็น sofa bed นะครับสำหรับนอนได้ ถ้าใครเมาหรืออะไรก็นอนได้เลย ประตูนี้ก็จะเป็นห้องส้วม นี่ก็จะเป็นห้องส้วมนะครับ นี่ก็ห้องเก็บของ ของเครื่อง เครื่องดูดฝุ่น และที่เห็นสายนี้มันเกะกะนิดนึง เดี๋ยวจะปรับให้มันดีแหละ เพราะว่า เมื่อเดือนก่อนนะมีขโมยปีนมาหลังบ้าน ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาเลย ลิงนะครับ เอาไว้ดูผ่านโทรศัพท์ สามารถกดดูจากโทรศัพท์ได้แล้วเปิดไฟ เปิด alarm ไซเรนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ จากโทรศัพท์เลย คุยติดต่อกันได้ ง่ายดี อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวที่เอาไว้ทำกับข้าวไปทำงานหรือข้าวเย็น มีสารพัดอย่าง มุงมาม่าอะไรมีหมด ขนม ถ้าฝั่งทางนู้นไม่ค่อยได้ใช้ครับเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ คือไว้เป็นฝั่งกินข้าว นี่ต้นคริสต์มาส <laughs> ตั้งแต่ต้นปีแล้ว ขี้เกียจเก็บ <laughs> นี่เป็นฝั่งกินข้าวนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ฝั่งนี้กันหรอก ส่วนมากก็นั่งดูทีวีฝั่งนู้น นี่ก็จะเป็นฝั่งทางหน้าบ้านของผม บ้านขึ้นเต็มแล้วครับ คือผมอยู่ในหมู่บ้านนี้มาก่อนใครๆเลย เขาเรียกว่าไม่ได้ก่อนใครๆ คือผมอยู่หมู่บ้านนี้เป็นพวกแรกๆ คือฝั่งตรงข้ามที่พวกเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ คือแต่ก่อนนี้ยังไม่มีบ้านนะครับ เป็นแค่ดิน จะสร้างแค่ฝั่งของผมก่อน ฝั่งนู้นสร้างทีหลัง ก็ลืมบอกว่าตรงนั้นมีระเบียง เดี๋ยวเราพาไปดูระเบียง ให้ดูสวนหลังบ้าน หลังจากคลิปที่แล้วนะเมื่อวานที่ทำไว้ นี่ก็ปล่อยให้ดินมันอยู่อย่างนั้นแหละ ตอนนี้หน้าหนาวครับปลูกอะไรไม่ได้มากหรอกต้องรอหน้าร้อน ถึงจะปลูกผักได้ ห้องรับแขกนี่ก็กว้างพอดีนะครับโล่งๆ สูง2.7 เมตร ก็คือแตะไม่ถึง ถ้าแตะถึงนี่ก็คือ2.4 เมตร 2.5 เมตรนะ แต่นี่2.7 เมตรก็จะโล่งๆ เวลาแขกไปใครมาก็นั่งโซฟานี่กันครับ แล้วก็นั่ง ฟังเพลงกินเบียร์ชิวๆป่ะเดี๋ยวพาไปชั้น3กัน ชั้น3จะเป็นที่ที่หมวยกับแฟนอยู่นะครับ ชั้น3จะมีสกายไลท์อยู่ตรงนี้ สวยไหม เอาไว้รับแสงแดดเต็มๆ แล้วก็สวยดีด้วยนะ นี่ขึ้นมาชั้น3ชั้น3นี่จะมี3ห้องนอนนะ แล้วก็2ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องนอนของหมวยกับแฟนก็เราจะไม่เข้านะ ห้องนอนถือว่าเป็นห้องส่วนตัว ในนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยเป็น master bedroom อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน แต่ว่า เขาทำไว้เป็นห้องดูหนังดูการ์ตูนอะไรในคอมเล็กๆนี่ครับ ก็จะมีวิวสูงๆ นี่ เปิดกระจกดูสิ นี่ มันจะเป็นวิวอย่างนี้นะครับ แล้วรอบๆบ้านข้างหลังบ้านก็จะเป็นวิวนี้ ถ้าใครที่ไม่เคยดูคลิปของผม ตอนนี้เงียบมากครับ ล็อกดาวน์วันที่2 <laughs> มาเดี๋ยวไปอีกห้องนึง ทุกห้องนอนก็จะมีตู้เสื้อผ้าอย่างนี้นะครับ ห้องนอนผมก็มีแหละแต่ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ ไป ตรงกลางนั้นก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำที่ใหญ่ มากๆเลย ขอไปในของด้วยนะ มีอ่าง <laughs> ลืมเลยลืมว่ามีอ่าง เชื่อไหมอยู่บ้านนี้มา2 ปีครึ่ง2 ปีกว่าๆเนี่ยไม่เคยแช่อ่างนี่เลยนะเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะต้องมาแช่อ่าง แช่น้ำร้อนชิวๆซะหน่อย ส่วนมากห้องน้ำนี้ก็จะเป็นไอ้หมวยนะไอ้หมวยเป็นคนอาบเพื่อให้น้ำมันไหลเวียนมันจะได้ไม่เก่าไม่เหม็นอะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึงที่เอาไว้รับแขกแต่ก่อนห้องนี้มีคนเช่านะแต่ว่าย้ายไปแล้วออกไปแล้ว นี่เอาไว้ให้คนนอนแบบสมมติไอริออนมากินเหล้าแล้วมันกลับบ้านไม่ได้ก็จะให้มันนอนตรงนี้แหละครับ มีห้องก็เป็นห้องเก็บของเหมือนเดิมห้องเสื้อผ้า ห้องตู้เสื้อผ้าไม่ใช่ห้องเก็บของ นี่ก็จะเป็นวิว จาก ทางหน้าบ้านเหมือนเดิม หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยรถ โอ้มีแมวด้วยบ้านนู้น เห็นไหมเห็นไหม นั่งอยู่นั่น เมียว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  อ๋อลืมไปการล็อกดาวน์ของนิวซีแลนด์7วันเนี่ยมีเงินเยียวยาด้วยนะครับ อยากจะให้ทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะ ลองคอมเมนต์เข้ามาเดาเล่นๆว่านิวซีแลนด์ล็อกดาวน์7วันเนี่ยรัฐบาล ให้เงินช่วยเหลือเยียวยากี่ดอลนะครับ ประมาณกี่ดอลลองคอมเมนต์เข้ามาเดาดูขำๆนะครับผมอยากรู้ว่าจะมีใครเดาถูกหรือใกล้เคียงขนาดไหน เตียงนี้ก็มีชั้นล่างนะชั้นล่างก็นอนได้แต่ว่าไม่เคย <laughs> ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย นานมากๆแล้วเตียงนี้มาจากบ้านแม่นะครับ นี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับ บ้าน 3 ชั้น 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็มีห้องส้วมอยู่ชั้นรับแขก ตอนนั้นซื้อมาในราคาที่ 900,000 กลางๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลย ณ ปัจจุบัน 2021 นี่คือบ้านอย่างเงี้ย เกินล้านละแน่นอน แต่อันนี้ ซื้อมาในราคา 900,000 กลางๆ ก็ถือว่าดีมากๆเลย ราคานี้ ก็จบไปคลิปดูบ้านนะครับผม เปิดบ้านให้ทุกคนได้ดูนะฮะ อาจจะรกๆนิดนึงนะ ขออภัยด้วย ไม่ได้แบบว่าคลีนหรือทำความสะอาดอะไรหรอก ทำแบบเรียวๆเลย ถ้าใครอยากจะเห็นที่ไหนในโอ๊กแลนด์หรือว่าที่ไหนในนิวซีแลนด์ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ถ้าผมมีโอกาสไปนะจุดนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดู แต่ว่าตอนนี้ก็ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันไปก่อนเนาะ เคสก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวานแค่ 4 คน วันนี้ 11-12 คนแล้วครับ หวังว่าไม่น่าจะปิด ล็อกดาวน์นานกว่านี้นะ ไม่งั้นรัฐบาลก็ต้องช่วยเหลือเงินเยียวยากันมาอีก ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ